มึงอยากจะเป็นอย่างกูนินจะ don't be mad แล้วเมาตลอดเวลา no matter where we Lean in my club and rolling up that O T. Rolling in the club and everybody know me. I'm smoking good. I'm smoking on that good, that O T. Lean in the club and rolling up that O T. Rolling in the club and everybody know me. I'm smoking good. I'm smoking on that good, that O T คือเชิญต่อไปถึงแม้จะไอออกมาปนเลือดมาถึงจุดนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงไม่มีคนเชื่อแต่กูเท่านั้นเป็นคนเลือกไม่ยอมให้ความคิดใครเข้ามาปนเปื้อนอย่าไปทางจุดจนร่างกายมันร่วงโรยลงไปตามกาลหมดซึ่งแรงจะต้านทานและกูจะทำต่อไปไม่เดินไม่ไหวก็จะพยายามคลานแค่ตัดชีวิตที่จืดชืดออกแต่มึงนั้นใช้ชีวิตด้วยความอิจฉาสิ่งที่กูเป็นจนดวงตามแทบจะมืดบอดไม่ใส่ใจกูเพียงแค่ roll it up smoke it up และก็ Lean in the club and rolling up that O T. Rolling in the club and everybody know me. I'm smoking good. I'm smoking on that good, that O T. Lean in the club and rolling up that O T. Rolling in the club and everybody know me. I'm smoking good. I'm smoking on that good, that O T good. Legendary W O C. เมามัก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  I love all my fans. <laughs> You know I love all my fans. You know I do it for the ladies. ถึงแม้ชาติเพลงฮิตเราจะแพ้ chaotic ถึงไม่ดังก็ไม่เป็นไรก็ I ain't worried about it แต่เซ็งเวลาเธอบอกก็อยู่เราห่างกัน ถึงแม้ฉันเป็นอิวสเล็กแต่งี่เง่าเป็นบางวัน เช้าฉันรู้ว่าเธอต้องไปโรงเรียน พอไม่เจอกันเราก็ได้แต่เที่ยงเสาร์อาทิตย์เธอเองก็เรียนพิเศษให้ทำยังไงและฉันก็ได้แต่เซ็งแล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหน อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะได้ไปเจอ ฉันมันคิดถึงเธอเสมอ และมีบางอย่างให้เธอ เขาเรียกกันว่าเซอร์ไพรส์เธอเอาตุ๊กตาหมีไปให้เธอ เธอเรียนที่ไหนและฉันจะได้ไปเจอ อย่าปล่อยให้ฉันต้องนอนละเมอถึงแต่เธอ ถึงแต่เธอทำให้ทุกคนเขายืนอิจฉา You know that I'm the motherfucking star เรื่องแค่นี้นะไม่มีปัญหาทำให้เลยทำให้เลย yeah Legendary Uh, bitches know I'm the shit จิบเหล้าแล้วก็คลองกับเสียงเพลง ถ้าอยากมีคำว่าเราก็เรียกเขากับเตงแดมผมเป็นนักร้องคงตีกลองไม่เป็น บางครั้งบางคราวผมถือบ้องคุณอาจจะมองไม่เห็น I got nothing to say but I love you boo. I love you at first sight girl I thought you knew. Baby girl I love all the things you do. You can call me anytime if you got nothing to do.
ถึงแม้เวลาส่วนใหญ่เธอต้องอยู่โรงเรียนประจำแต่มันไม่ใช่ปัญหาแค่เธอต้องการผมเท่านั้นอ้อจะแบ่งเวลาจากเขียนเพลง นั่งมองเธอจากรูปถ่ายแล้วเปลี่ยนตัวโน้ตให้กลายเป็นเนื้อเพลง เมื่อถึงเวลาเธอพักเที่ยงผมจะเข้าไปนั่งป้อนข้าวเธอทุกวันที่โรงเรียน ให้ใครต่อใครก็ถามว่าพี่สองคนนั้นใครก็ปล่อยให้เขาสงสัยพี่ต่อพี่อิวใช่ไหม
เจ้าตุ๊กตามีไปให้เธอเธอเรียนที่ไหนและฉันจะได้ไปเจออย่าปล่อยให้ฉันต้องนอนละเมอถึงแต่เธอถึงแต่เธอทำให้ทุกคนเขายืนนินทา You know that I'm the motherfucking star เรื่องแค่นี้นะไม่มีปัญหาทำให้เลยทำให้เลย yeah แล้วคือมันน่าฮักแท้ Can you break it down nigga?
ถ้าจะคบผู้ชายคนอื่นเขาก็แค่ธรรมดา แต่ถ้าน้องคบพี่รับรองว่า rap star ไม่ค่อยเหมือนดาราแต่อาจจะมากกว่านั้น พี่อาจไม่ดูดกัญชาแต่พวกพี่เมาทุกวัน
เหมือนกู
เรื่องเวลาไม่ต้องห่วงถึงต้องทัวร์คอนเสิร์ตพี่จะแบ่งเวลาให้จะควง จะชวนเธอเป็นร้านเหล้าคงไม่เหมาะสม งั้นเจอกันที่ร้านนมพี่จะซดเธอให้จม
แล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหนอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะได้ไปเจอฉันมันคิดถึงเธอเสมอและมีบางอย่างให้เธอเขาเรียกกันว่าเซอร์ไพรส์เธอเอาตุ๊กตามีไปให้เธอเธอเรียนที่ไหนและฉันจะได้ไปเจออย่าปล่อยให้ฉันต้องนอนละเมอถึงแต่เธอถึงแต่เธอทำให้ทุกคนเขายืนนินทา You know that I'm the motherfucking star เรื่องแค่นี้นะไม่มีปัญหาทำให้เลยทำให้เลย yeah ทำเงินมั่งอย่าพูดเยอะเฮียไม่ต้องเชื่อกูเฮียดูตัวเลข Oh oh Bang bang B J Stand by baby already know จะมีบ้างไหมใครได้เคียงข้างกันไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาดูแลทุกวันเพียงแค่เธอ smoke weed ข้างๆฉันทำให้ห้องของเรามันเต็มในหมอกควัน Man I need a girl who can smoke with with me who can run away from the cops with me sipping on the curb with me oh baby แล้วเธออยู่ที่ไหนฉันยังรอเธอตรงนี้เราเคยเจอกันที่ไหนเราเคยรู้จักกันใช่ไหมถึงเธอจะบอกว่าไม่ใช่แต่มันก็คงไม่เป็นไรมา smoke weed ด้วยกันไหมมาเติม lean ให้ใกล้ๆ I'm single for the night just pour it up baby นึกถึงวันเก่าๆเช้ามาก็ไปโรงเรียนบางเวลาก็ smoke weed รู้สึกตัวเบาๆเหมือนได้ชาเชิงเซาไม่ได้ need some coke please ผมไม่ฟัง The Star ผมโตมากับโบนเตอร์วันน้ำลิฟวิ่งไล่กับ star lean มาแล้วพอได้เริ่มอย่างที่เห็นว่าก็เป็นแบบนี้รับได้หรือเปล่ามันอาจจะไม่เหมือนในจินตนาการที่คุณเคยวาดไว้แล้วคุณจะรับรักผมได้หรือเปล่า อาจไม่ใช่คนดีเด่นในสายตาใคร แต่เป็นคนดีของคุณคนเดียวจะได้ไหม เวลาคุณยก lean เพียวๆเห็นแล้วได้ใจ คุณยังตัวคนเดียวมึงดูดิเจ็บมันเป็นไปได้ไง So do you wanna smoke with me tonight จะมีบ้างไหมใครได้เคียงข้างกัน ไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาดูแลทุกวัน เพียงแค่เธอ smoke weed ข้างๆฉัน ทำให้ห้องของเรามันเต็มในหมอกควัน Man I need a girl who can smoke with with me who can run away from the cops with me sipping on the perp with me oh baby แล้วเธออยู่ที่ไหนฉันยังรอเธอตรงนี้เราเคยเจอกันที่ไหนเราเคยรู้จักกันใช่ไหมถึงเธอจะบอกว่าไม่ใช่แต่มันก็คงไม่เป็นไรมา smoke weed ด้วยกันไหมมาเติม lean ให้ใกล้ๆ I'm single for the night just pour it up baby. Give me some more, give me some more, give me some more, give me some more, baby. Give me some more, give me some more, give me some more, give me some more, baby. Give me some more, give me some more, give me some more, give me some more, baby. Give me some more, give me some more, give me some more, give me some more, baby.
Headshot. Blue team win.